สวัสดีครับ มาดูวิธีทำโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์แบบไม่กักสูตรกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้นะครับ ผงโกโก้นี้เราใส่ไป สาม ช้อนโต๊ะนะครับสำหรับหนึ่งแก้วนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ ทุกคนใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงโอวัลตินนะครับ ผงโอวัลตินนี้เราใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะครับสำหรับหนึ่งแก้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ เราใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมนะครับ ครีมเทียมเราใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนมนะครับ ผงนมก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ แล้วก็ตามด้วยผงช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพเราใส่ไปสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดเราใส่ไป เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับสำหรับหนึ่งแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนะครับ เราใส่ไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เมนูนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนหรือว่าสูตรนี้นะครับ ท่านไหนที่ชอบหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มหรือว่าลดนมข้นหวานได้นะครับ หัวใจหลักของเราก็คืออัลมอนด์นะครับ นี่ครับอัลมอนด์เราใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คุกกี้นะครับ คุกกี้เราใส่ไปสอง สองชิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างไปปั่นให้ละเอียดแล้วว่าให้สมูทตี้เลยนะครับ ระหว่างรอในการปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วนะครับ ตกแต่งแก้วด้วยช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ราดด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ ราดข้างแก้วนะครับ ตกแต่งให้หอมและสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเทได้เลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อืมเห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินเข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นนะครับ หรือว่าเมนูลาโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ สีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เมนูนี้สูตรนี้สามารถทำตามไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ สอนแบบไม่กักสูตรนะครับ สอนแบบละเอียดสามารถทำตามได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มา top ด้วยท็อปปิ้งวิปปิ้งครีมนะครับ top ข้างบนนะครับ กดลงไปเลยนะครับ อืมสีสันสวยงามหอม smooth ละมุนมากๆเลยครับทุกคน กดลงไปให้พูนๆเลยนะครับ แล้วก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยโอริโอนะครับข้างแก้วอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามและให้หอมน่ากินนะครับ แล้วก็โรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อีกทีหนึ่งข้างบนนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับหอมๆเลยครับทำง่ายๆนะครับ เมนูนี้ครับ สามารถทำตามและปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตราดข้างบนให้ฉ่ำๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน แบบฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินไหมครับ